ว้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jay Bo Channel เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ ออกมาหลายคลิปแล้วแต่เรายังไม่เคยมาแนะนำตัวกันเลยนะ นั่นก็คือน้องเคตะนั่นเอง <laughs> เคตะมองกล้องหน่อยเร็ว นะคะน้องเคตะนะคะเป็นลูกของเราเองนะนี่น้องเคตะนะคะ ตอนนี้อายุประมาณ 6 เดือนกว่าแล้วนะคะ เกิดเดือนธันวาคมนะ ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายที่หน้าตาน่ารักมากๆเลย หน้าตาเหมือนเด็กผู้หญิงเลยนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะร้องดังฟังชัด แล้วก็อารมณ์ดี กิจกรรมแรกที่เขา ทำแล้วร้องไห้ก็คืออาบน้ำและตอนนี้กิจกรรมที่เขาชอบที่สุดก็คืออาบน้ำนั่นเองค่ะ นะคะ ส่วนความชอบจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ของน้องเคตะมาให้ดูชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเนาะใครที่อยากติดตามนะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe กันได้เลยนะสำหรับครอบครัวของเรานะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่น้องเคตะด้วยนะ เย้ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jay Bo Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่ก็จะมาแนะนำไอเทมสำหรับเด็กอ่อนที่เราซื้อมาแล้วก็ใช้นะคะ จะมารีวิวว่าใช้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ อย่างแรกเลยก็คือที่นอนกันแหวะค่ะ ที่นอนกันแหวะนะคะ มันจะเป็นรูปทรงกลมๆ แล้วก็มีหลุมตรงกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทนะคะ ก็ที่ใช้อยู่นะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็สามารถช่วยให้ เราเล่นกับน้องได้มากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องกันแหวะอะค่ะ มันก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือน้องทานนมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องจับเรอก่อนทุกครั้งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เอานอนตรงที่นอนกันแหวะ แล้วเราก็เล่นกับเขาได้นะคะ ก็คือตรงนี้มันจะช่วยกัน น้องไม่ให้แหวะนมออกมา ก็คือมันจะเป็นหมอนแบบสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วก็ตูดก็จะเป็นหลุมๆ น้องก็จะแบบนอนองศาได้พอดี แล้วก็จะไม่แหวะออกมานะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้แล้วมันช่วยกันแหวะได้ไหม ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ มันไม่ได้ถึงกับว่าแบบกินเสร็จปุ๊บเอานอนแล้วมันจะไม่แหวะ ไม่ใช่นะ ก็คือคุณแม่ต้องจับน้องเรอก่อนทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะนิ่มๆ นุ่มๆนะ ถ้าแบบน้องไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอามานอนเล่นเองก็ได้ ตัวนี้มันสามารถเหมือนเป็นแบบโซฟาเด็ก เอาไว้เล่นกับน้องเวลาแบบเราอยากเล่น flashcard หรือว่าอยากให้เขานอนอ่านนิทานอย่างเงี้ยค่ะ แบบกินนมเสร็จใหม่ๆ จับเลยปุ๊บอยากนอนอ่านนิทานกัน เราก็จับนอนบนที่นอนกันแหวะตัวนี้แล้วก็ เล่านิทานน้องก็จะไม่แหวะออกมา ถ้าเรานอนราบเนี่ยมันก็จะมีโอกาสแหวะได้สูงกว่าการที่ไม่ใช้ที่นอนกันแหวะนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมอนรองให้นมสำหรับผู้ที่ให้นมแม่นะคะ น้องเคตากินนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดจนตอนนี้ก็ยังกินนมแม่อยู่นะคะ ยังไม่ได้เสริมนมใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็น้องก็ ตอนนี้มีทานอาหารแล้ว เพราะว่า 6 เดือนแล้วนะคะ ทานอาหารแล้ว ส่วนสำหรับหมอน ให้นมนะคะ หมอนรองให้นมเนี่ยจำเป็นไหมก็สำหรับแม่ก็คือจำเป็นค่ะ เพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยเขาตัวเล็กมาก แล้วเวลาเราให้นมอะค่ะเขาก็จะนอนได้แบบนอนให้นมได้สบายมากขึ้น ก็คือจำเป็นสำหรับ บ้านเราเนาะ เวลาให้นมมันจะสะดวกมากขึ้นนะคะ เราไม่ต้องแบบเมื่อยแขนมาก ไม่ต้องอุ้มทั้งตัวเขา ก็คือให้นมแล้วก็เขาก็กินเสร็จปุ๊บก็นอนหลับต่ออย่างเงี้ยค่ะ นอนพาดบ่าต่อก็คือตัวเนี้ย มันจะเป็นหมอนโค้งๆเอาไว้เสียบเนาะ เสียบตรงเอวเรา แล้วก็น้องก็จะทานแบบ ดูดจุ๊บๆๆๆๆเสร็จแล้วก็น้องก็หลับเงี้ยค่ะ หมอนรองให้นมมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ ก็คือถ้าคุณแม่ที่คิดว่าจะให้นมแม่อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลองหาซื้อดูได้นะคะ มันก็จะช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นในการให้นม เพราะว่าการให้นมน้องเมื่อตอน 1 ถึง 2-3 เดือนเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะต้อง กินนม ทุก 3 ชั่วโมงเนาะ ทุก 2-3 ชั่วโมงเนี่ย มันป้องกันไม่ให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้เราปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นั่งพิงแล้วก็ให้นมได้ง่ายขึ้นนะคะ สะดวกมากขึ้น หลังจาก 3 เดือนไปแล้ว น้องตัวใหญ่ขึ้น เราก็จะไม่ได้ใช้หมอนให้นมแล้วค่ะ เพราะว่า มันอันใหญ่น้องก็ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะเกะกะนิดนึง เราก็จะให้แบบท่าปกติหรือว่าท่านอนแทนนะคะ หมอนรองให้นมสำหรับคุณแม่ที่ให้นมผงก็คือไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าถ้าให้นมผงเนี่ย น้องทานจากขวดคุณแม่ก็ต้องจับน้องอุ้มแล้วก็ให้ท่าที่ถูกต้องนะคะ หมอนรองให้นมก็ไม่จำเป็นสำหรับคุณแม่ที่ให้นมผงเนาะนมขวดเนาะแล้วก็หมอนรองให้นมเนี่ยมันใช้อะไรได้อีก มันสามารถเป็นที่นั่งให้น้องได้นะคะ ที่ฝึกนั่งเราก็จะเอามาลองข้างๆรองข้างหลังให้น้องฝึกนั่งได้นะคะสำหรับใครที่มีหมอนรองให้นมมันก็น่าจะใช้ได้ประมาณถึง 6-7 เดือนเลยนะ หรือว่าถ้าใครแบบอยากอันนี้ก็เอาไว้รองให้นมอย่างเดียว หรือว่าจะซื้อเป็นที่ฝึกนั่งก็ได้นะคะ แยกกันใช้ก็ได้แต่หมอนรองให้นมเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณแม่ในช่วง 1-3 เดือนเนาะก็อายุการใช้งานมันนานแล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้ได้ถึงประมาณ 3 เดือนเองนะสำหรับใครที่คิดว่าคุ้มค่าก็ซื้อค่ะ ใครที่ยังไม่คุ้มค่าก็ไม่ต้องซื้อเนาะต่อไปนะคะ หมอนกันสะดุ้งนะ หมอนกันสะดุ้งก็คือเวลาน้องตัวเล็กๆอะค่ะ1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยน้องจะนอนสะดุ้งเนาะนอนผวานะคะ นอนแบบนอนแล้วก็กระตุกตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ เขาก็จะมีแบบนวัตกรรมหมอนกันสะดุ้งนะคะเอาวางไว้บนหน้าอกวางไว้บนตัวน้องไม่ให้น้องสะดุ้ง ซึ่งบ้านเราซื้อมาแล้วค่ะใช้แล้วค่ะ ใช้ไม่ได้ผลค่ะสำหรับเคตะนะคะใช้ไม่ได้ผลเราก็เลยเอามันวางไว้อย่างนั้น <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรต่อนะสำหรับแม่คิดว่า แล้วแต่บ้านไหนที่ใช้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลต้องลองซื้อมาก่อนลองซื้อมาใช้ดูก่อนเนาะ แต่สำหรับบ้านเรามันไม่ได้ผลก็เลยไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ผลค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะคือหมอนที่มันเอียงๆกันแหวะนะคะเป็นหมอนแล้วก็เป็นแบบเอียงๆเป็นทรงเหลี่ยมๆกันแหวะนมอันนี้แม่ก็ซื้อมาให้น้องใช้ตอนตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะใช้มาก็รู้สึกว่าน้องก็นอนได้นะคะนอนได้แบบ นอนได้แต่ว่ามันจะไหลๆลงอะตัวน้องจะไหลลงจากหมอนเพราะว่าตอนนั้นตัวเขาจะเล็กมากหัวขึ้นไปสูงๆแล้วก็ตัวเขาจะไหลๆลงมา มันก็ได้ผลไหมได้ผลเป็นบางครั้งค่ะจับเลอก่อนแล้วนอนแล้วบางทีก็มีไหลข้างบ้าง ไหลข้างซ้ายบ้างไหลข้างขวาบ้างแล้วแต่น้องนะคะก็คือบางทีนอนไปก็ไม่แหวะบางทีนอนไปก็แหวะก็เลย ถือว่าได้ผลประมาณครึ่งนึงละกันเนาะ นอนสบายไหมก็ดูเหมือนเขาก็นอนหลับได้นะคะนอนหลับได้สนิทดีไม่ได้ มีแบบผลอะไรเท่าไหร่ก็คือหมอนกันแหวะพวกนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้องกินเยอะแค่ไหนแล้วก็เราจับน้องเรอได้ดีหรือเปล่าด้วยนะคะไม่ใช่แบบจะกินเสร็จแล้วจับนอนเลยมันก็จะแหวะอยู่แล้วอะค่ะ 1-3 เดือนคุณแม่ก็ต้อง ลองหาซื้อดูนะคะว่า ใช้แล้วโอเคไหมสำหรับบ้านเราก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ปริมาณที่น้องกินด้วย สำหรับหมอนเอียงกันแหวะคิดว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นค่ะ <laughs> โดยส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับเราเนาะเพราะว่า เอามันใช้ได้แบบแค่ใช้ประโยชน์ ความคุ้มค่าของเรามันได้ประมาณ 50% เองอะก็เลยรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่ ไม่ไหวแล้วลูกอ่ะเอาไว้ให้พ่อก่อน ปิดพุงให้น้องด้วยนะ ก็เหมือนเดิมอยู่ดี ค่ะต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเป้อุ้ม pognae นะคะก็คือมันเป็นเป้อุ้มสำหรับเด็กเล็กนะคะใช้ได้ตั้งแต่1เดือนเป็นต้นไปเลยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบเป้แบบนุ่มๆเนาะไม่มี hip seat นะคะเราใช้ไหมใช้บ่อยไหมใช้ค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงเองแล้วก็บางทีอุ้มไม่ค่อยไหวแล้วก็บางทีเราต้องทำงานด้วยเราก็จะมีเป้อุ้ม pognae ค่ะเอาน้องไว้ติดตัวนะคะแนบตัวเลยแล้วก็อุ้มแล้วน้องก็จะหลับในเป้ได้ในตอนกลางวันนะคะก็ถือว่าสะดวกสบายมากหรือว่าเวลาเราไปไหนอะค่ะเราก็จะเอาน้องใส่เป้อุ้มตัวนี้มันก็สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆเนาะเพราะว่าตัวนี้เขารองรับกระดูกสันหลังอย่างดีเลยค่ะก็เลยคิดว่า มันจำเป็นสำหรับพ่อแม่ที่ เลี้ยงไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยคือมือสองมือไม่ว่างเราก็เอาน้องใส่เป้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้อย่างสบายใจนะคะสำหรับราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแต่คิดว่าได้ใช้งานไหมได้ใช้งานค่ะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับเป้อุ้ม pognae นะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะน้องเคตา6 เดือนแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้วก็เราก็ ใช้ hip seat อีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงเนาะ สำหรับเป้อุ้ม pognae ก็ระหว่างที่เราใช้เราก็จะใช้ได้ประมาณ1 ถึง 4-5 เดือนได้อยู่ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยคือเรามองว่าน้องตัวใหญ่แล้วเวลาใส่เป้ตัวนั้นนะคะมันก็จะหนักแล้วก็หนักห้อยลงมาเนาะ น้องน้ำหนักตอนนี้ประมาณ9 โลแต่แม่คิดว่าเป้มันก็รับไหว แต่คือเรารู้สึกว่าแบบ เราปวดหลังไงเราปวดหลังเพราะว่าน้องตัวหนักเราเลยใช้ hip seat มันจะสบายกว่าการที่จะใช้เป้อุ้ม pognae ก็คือเป้อุ้ม pognae เนี่ย ถ้าให้แนะนำก็คือใช้ตั้งแต่1 เดือนค่ะ1 เดือนเป็นต้นไปจนถึง ประมาณ 3-4 เดือนได้นะคะสำหรับน้อง ที่ตัวไม่ใหญ่มากก็อาจจะใช้ถึง 7-8 เดือนได้เลยค่ะ อันนี้คือแบบการใช้จริงนะแต่ในที่เขาระบุไว้คือใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ1 ขวบ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆแล้วถ้าปวดหลังหรืออะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็น hip seat ดีกว่านะคะ ของน้องเคตะใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ 4-5 เดือนค่ะ และตอนนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าน้องตัวใหญ่มากเลยนี่ น้องตัวใหญ่มากเลย จะจะจะ จะหน้าเป็นไง
เออให้ดีแท็กเลย
จะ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  มาอ่ะตดด้วยอ่ะขี้ด้วย
โอ้เพลงเอือ
สำหรับคลิปนี้นะคะที่เรามาแนะนำของใช้สำหรับเด็กอ่อนนะคะเรารีวิวแล้วเราก็ใช้เองจริงๆนะคะไม่มีใครจ้างเลยใช้เองจริงๆแล้วก็มาบอกกันว่ามันจำเป็นไม่จำเป็นแค่ไหนสำหรับเราเนาะสำหรับใครที่กำลังหาซื้ออยู่ก็ลองพิจารณาดูก็ได้ค่ะว่าจำเป็นสำหรับครอบครัวตัวเองไหมเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตามองเนี่ย
<laughs>
ตา ตา
ไอ
โอ้โหมืดตื้อได้